สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพับกบได้พบกับ แอปเกี่ยวกับดนตรีที่ชื่อว่า Flat ครับ เป็นแอปที่ใช้ ไว้เพื่อในการเขียนโน้ตหรือว่าเขียนสกอร์นะครับ โดยเมื่อเราเข้ามาที่หน้าแอปแล้วนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์บวกนั้น บนนะครับมุมขวาด้านบน เราก็กดเข้าไป แล้วก็กดเลือก คำว่าสกอร์ครับ แล้วเราก็สามารถใส่ เราก็ใส่ชื่อเพลงของเราเข้าไปครับ เมื่อเราใส่ชื่อเพลงเสร็จแล้ว ตัวแอปจะพาเรา มาเลือกเครื่องดนตรีนะครับ เราสามารถเลือก กี่เครื่องก็ได้นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างเป็น อัลโต้หนึ่งเครื่องนะครับ แต่แล้วเราก็กด done ครับ รอสักครู่ครับเพื่อให้ตัวแอปสร้างมาตรฐานสิ่งในเราครับ ครับเมื่อเรา เข้ามาถึงหน้าเขียนสกอร์แล้วนะครับ เราจะ เห็นครับ แถบข้างล่างนะครับ ที่ว่าเป็นรูป ตัวโน้ตนะครับ แถบที่หนึ่งนะครับเป็น ให้เรา เลือก ค่าของตัวโน้ตที่เราจะใส่ลงไปนะครับ เช่นตัวคมตัวขาวตัวดำแล้วก็มี accidental นะครับ ใน ในช่องที่สองครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับ เสียงของโน้ตนะครับเช่นการ prop การสกูครับแล้วก็สลักต่างๆ staccato tenuto ครับ แล้วก็ในช่องที่สามนะครับจะเป็นโน้ตที่เกี่ยวกับ modal ครับหรือว่าการดูโน้ตในรูปแบบต่างๆครับ ในช่องที่สี่ครับจะเป็นเกี่ยวกับสัญลักษณ์ความดังความเบาของตัวโน้ตครับ แล้วก็ในช่องที่ห้านะครับจะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับห้องครับเช่น กุญแจ time signature key signature นะครับ แล้วก็ในช่องสุดท้ายครับจะเกี่ยวกับตัวอักษรเราสามารถใส่เนื้อเพลงใส่ ชื่อคอร์ดหรือว่าใส่เลขโรมันของคอร์ดได้ครับ เราลองมาดูกันวิธีการเขียนนะครับก่อนนี้เราก็เลือกค่าของตัวโน้ตก่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถกดโน้ตได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเราอยากใส่ accidental เราก็เลื่อนมาเพื่อใส่ accidental ครับ เมื่อเราเขียนตัวห้องแล้วนะครับ ตัวแอปจะเพิ่มห้องขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับหรือเราอยากเพิ่มห้องอีกกี่ห้องก็แล้วแต่เราได้เลยครับ หลักการใช้คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับนะแล้วแต่ทุกคนจะนำไปจัดสรรหรือว่าอยาก นำไปใช้ในรูปแบบไหนในการเขียนโน้ต โซโล่หรือว่าเขียนโน้ตที่เกี่ยวกับวงใหญ่ก็สามารถทำได้ครับ ขอบคุณครับ